สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านวิลเลียมเบิร์นซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือว่า CIA ได้กล่าวเตือนเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2567 ว่ายูเครนนั้นอาจแพ้สงครามให้แก่รัสเซียภายในสิ้นปี 2567 นี้หากว่าสหรัฐนั้นไม่ส่งความช่วยเหลือทางทหารรอบใหม่ให้กับทางด้านยูเครนคำเตือนดังกล่าวของผู้อำนวยการ CIA มีขึ้นขณะที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นมีกำหนดที่จะโหวตมอบความช่วยเหลือให้แก่ยูเครนมูลค่า 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในวันที่ 20 เมษายน 2567 หลังสสพรรครีพับลิกันบางคนที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐได้ขัดขวางการมอบการช่วยเหลือเพิ่มเติมแก่ยูเครนมานานหลายเดือนแล้ว ด้านรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตได้เตือนว่ายูเครนอาจสูญเสียดินแดนให้แก่รัสเซียเว้นแต่จะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นล่าสุดนั้นทางด้านวิลเลียมเบิร์นกล่าวสุนทรพจน์ว่าการเดิมพันในสงครามยูเครนตอนนี้ได้สูงขึ้นจากเดิมมากและคิดว่าชาวยูเครนนั้นจะสามารถยันไว้ได้ตลอดปี 2567 หากได้รับการช่วยเหลือทางทหารแต่หากยูเครนไม่ได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมภาพสถานการณ์ข้างหน้านั้นคงรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม วิลเลียมเบิร์นกล่าวอีกว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่ยูเครนนั้นจะเจอกับความพ่ายแพ้ในสนามรบให้แก่รัสเซียภายในสิ้นปี 2567 นี้หรืออย่างน้อยก็อาจทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียมีอำนาจในการกำหนดดุลยภาพทางการเมืองในยูเครนมากยิ่งขึ้นผู้อำนวยการ CIA ยังชี้ให้เห็นว่ากองทัพยูเครนกำลังเจอกับการขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่อย่างหนักโดยบอกว่ากองทัพยูเครน2กองมีกระสุนปืนใหญ่ใช้เพียงวันละ15ลูกและมีกระสุนปืนครกให้ใช้รวมทั้งสิ้นเพียงแค่42ลูกเท่านั้นความเคลื่อนไหวนี้ก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดมิโทรคุเลบาเองหรือว่าทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างอเล็กซานเดอร์เซียสกี้หรือว่าทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งเป็นผู้นำของยูเครนนั้นก็ออกมายอมรับว่าสถานการณ์การสู้รบในแนวหน้าตอนนี้สร้างความยากลำบากให้กับกองทัพยูเครนอย่างหนักเนื่องจากว่ากองทัพยูเครนนั้นขาดอาวุธยุทโธปกรณ์ดังนั้นก็จะเห็นว่าบรรดาผู้บัญชาการทหารของยูเครนนั้นออกมาเรียกร้องให้ตะวันตกนั้นสนับสนุนเรื่องของกระสุนปืนรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่ทว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยจะถูกเมินเฉยจากชาติตะวันตกมีเพียงเยอรมนีที่รับปากรับคำว่าจะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางด้าน ฝั่งของยูเครนแต่ดูเหมือนว่าการรับปากรับคำนั้นไม่ได้เป็นรูปธรรมแต่อย่างใดในขณะที่ความเคลื่อนไหวของสภาสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงที่จะเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองเนื่องจากว่าไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นเองก็เก้าอี้กำลังสั่นคลอนเนื่องจากว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันนั้นต้องการที่จะโหวตเขาพ้นจากตำแหน่งประธานสภาหากว่ายังคงดื้อดันที่จะนำเอางบประมาณช่วยเหลือยูเครนนั้นเข้าสู่การโหวตในสภานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internews ด้วยครับ